คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปหาของอร่อยๆกินกัน ย่านวัดแขกสีลม อิ่มท้องแล้วจะพาเพื่อนๆสายมูไปขอพรที่วัดแขกกันต่อ ปิดท้ายด้วยขนมปังสังขยาเจ้าอร่อย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ซอยสีลม ยี่สิบ ตรงข้ามวัดแขก ช่วงตีห้ากว่าๆหกโมง ถึงช่วงสายๆ จะมีตลาดเช้า ขายของกิน ขนมผลไม้เพียบ ที่สำคัญราคาน่ารักด้วย วันนี้เรามาถึงก็เกือบ สิบเอ็ด โมง ตลาดวายแล้วจ้า แต่มีร้านตามสั่งขวัญใจชาวออฟฟิศย่านสีลม ที่อร่อย เมนูมีให้เลือกเยอะ แถมราคาดีด้วย สามสาวตามสั่งมาลองชิมกัน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านสามสาวตามสั่งนะครับ ที่อยู่ตรงซอยตรงข้ามวัดแขกหรือว่าซอยสีลมยี่สิบนะครับ เรามาลองชิมกันวันนี้เรามาสั่งข้าวผัดหมูนะครับแต่อีกเมนูที่อยากทานก็คือ ข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับผมตอนนี้สั่งไปแล้วเดี๋ยวรออยู่เดี๋ยวชิมข้าวผัดหมูก่อนนะครับ ข้าวผัดหมูอร่อยมากเลยครับ ข้าวผัดดูหน้าตาแบบธรรมดานะแต่ว่ารสชาติอะ กลมกล่อมบีบมะนาวเลยอร่อยเลย ข้าวผัดมาแห้งข้าวเม็ดสวย รสชาติมีในตัวและอร่อยมากครับคะน้าก็ไม่แข็งด้วยอร่อยมาก จานต่อมานะครับที่เราอยากมาทานมากคือข้าวผัดต้มยำกุ้ง สีสันน่าทานมากเราชิมกันนะครับ ผัดเข้มข้นเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันครบ ครบรสมาก อร่อยมากเป็นข้าวผัดต้มยำกุ้งที่อร่อยจริงครับอร่อยมากชอบมาก
ยังไม่อิ่มค่ะ ไปกันต่อ ก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขก ร้านเก่าแก่ย่านสีลม หน้าร้านมีขายทั้งก๋วยจั๊บและข้าวขาหมู เปิดทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามสี่โมงเย็นเลย
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขกนะครับ ร้านนี้เราต้องรีบมาก่อนเที่ยงเลยเพราะว่าถ้าเที่ยงนี่คนทานเยอะมากนะครับ นี่เราสั่งเป็นก๋วยจั๊บหมูกรอบกับไข่นะครับผม น่าทานมากๆเลยครับแล้วที่นี่มีข้าวขาหมูด้วยนะเผื่อใครอยากนอกจากก๋วยจั๊บมีข้าวขาหมูด้วยเดี๋ยวชิมกันน้ำซุปกันนะครับ น้ำซุปนี่ถ้าใครไม่ทานเผ็ดไม่ต้องปรุงนะอร่อยหอมพะโล้อ่อนๆหวานอ่อนๆเค็มอ่อนๆอร่อยครับกำลังดีเลยอร่อยกำลังดี ไปครับก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขก อืม กรอบหนังดีมากหนังกรอบมาก อร่อยอร่อย ไม่ได้พูดไม่ได้พูด หลังจากเรากินข้าวมาแล้วนะครับฝั่งนู้นนะครับ อ่าตามสั่ง
มาทำมาอีกฝั่งหนึ่งมาทางวัดแขกก่อน
ตามสั่ง ใช่ตามสั่งสามสาวอร่อยมากเลยนะ
เออ
แล้วก็ก๋วยจั๊บน้ำข้นวัดแขกก็อร่อยมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่อร่อยสองร้านเลย
ใช่เดี๋ยวเราพักพักกระเพาะก่อนนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยหาของอร่อยทานกันต่อเนาะ
ใช่ไปกันค่ะ
นะครับ
มือใหม่หัดมูอย่างเราจะชวนเพื่อนๆไปขอพรพระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกสีลม ที่วัดนี้ขึ้นชื่อมากในการมาขอพรเรื่องความรัก นอกจากนี้ยังขอพรในเรื่องการงานการเงินสุขภาพอ้อแนะนำเพื่อนๆใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสมานะคะ ไม่ใส่เสื้อสีขาวดำ และควรแต่งกายสุภาพ ไม่ใส่กางเกงหรือกระโปรงสั้นมานะ สำหรับเพื่อนๆที่มีประจำเดือนห้ามเข้านะ เพราะถือว่ากายไม่สะอาด ส่วนของไหว้มีขายอยู่ในวัดเลย ชุดละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท หรือเพื่อนๆเตรียมมาเองจากบ้านก็ได้นะ มูเสร็จแล้วจ้า เดินออกมาเห็นฝั่งตรงข้าม คนเยอะๆ ขอเดินไปดูหน่อยนะ อ๋อ ครัวอร่อยอร่อย ข้าวแกงในตำนานย่านวัดแขก ร้านไม่ใหญ่แต่ลูกค้าแน่นมาก ส่วนอาหารมีให้เลือกหลากหลายเลย อาม้าเบเกอรี่เจ้าดัง ร้านอยู่ใกล้ๆกับวัดแขก เขาบอกว่าขนมปังสังขยาอร่อยมาก ยังมีไส้แฮมชีส แฮมหยอง และไส้อื่นๆอีกเพียบ ส่วนข้างๆกันเลย มีร้าน ดี เค เบเกอรี่ ร้านขนมปังเก่าแก่ มีขนมปังหัวกะโหลกเนื้อนุ่มๆ ขนมปังหลากหลายไส้ ถังทอง ขนมปังเนยพรีเมียมก็มีนะ
นี่ครับขนมปังอาม่าที่เราซื้อมานะครับ เราซื้อเป็นไส้สังขยา กล่องนี้มีสิบชิ้นนะครับผมน่าเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ สัมผัสแรกนะครับ ตัวขนมปังนุ่มมากเลย
หอมเนาะเปิดกล่องมาหอมเลยอะ
หอมหอม แล้วก็จะดูไส้กันนะครับ โอ้ไส้เยอะนะครับ แป้งขนมปังนี่บางเลยนะครับ โอ้แป้งนุ่มเหนียว หอมสังขยาหอมใบเตยมากเลย แป้งขนมปังนุ่ม เหนียวแล้วไส้ให้เยอะมากอร่อยมากครับ นี้ของร้าน ดี เค Bakery นะครับ เราก็ซื้อสังขยามากับขนมปังถังทอง ถังทองเนี่ยเขาเป็นเนยสดพรีเมียมนะครับก้อนนี้ยี่สิบห้าบาท นะครับ
ก้อนใหญ่อยู่นะ
ก้อนใหญ่อยู่ก้อนใหญ่อยู่นะครับ แบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย สังขยาเราซื้อมาหนึ่งชิ้นมาลองดูนะครับ อันนี้ก้อนละสิบสี่บาท
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะครับของ ดี เค Bakery อันนี้ของ ดี เค Bakery นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อขนมปังขนมปังนุ่มนะครับ นุ่มเหมือนกันเลย ดูไส้กันครับ โอ้ วันนี้ไส้เยอะกันครับ
โอ้โห
แป้งก็บางเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คนนี้เคเบเกอรี่นะครับ แป้งออกมาก็ดีมากเช่นกัน คือทั้งนุ่มเหนียว แต่ว่าไส้สังขยามีความแตกต่างนะครับ ของอาม่าเนี่ยจะหอมใบเตยมากกว่า แต่ ดี เค เนี่ยเหมือนจะนมนมนัวๆไปอีกแบบหนึ่ง คืออร่อยทั้งคู่เลยครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย โหถ้าชอบที่ไหน บอกว่าชอบสองร้านแล้วกันครับ เพราะเลือกยากอร่อยทั้งคู่เลย
วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยฝนตกตลอดเลย
เปียกความสุดๆนะวันนี้นะแต่ว่าวันนี้ก็ได้ไปชิมร้านอร่อยๆหลายร้านเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเราได้ขนมกลับบ้านด้วย
อาม้าเบเกอรี่แล้วก็ดีเคเบเกอรี่นะฮะ
ใช่
ร้านดังหมดเลย
ส่วน คลิปหน้าเราจะไปไหนกันฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย